ของวันนี้ เดี๋ยวพ่อศักดิ์จะทำอะไรให้ดู เดี๋ยวคนจะได้รู้ มีการเขาเรียกว่าอย่างที่พ่อศักดิ์ว่าเวลาขับรถ รถแข่ง ขับรถแข่ง กับ พลายกระซิบอ่า ขับรถแข่งกับพลายกระซิบ กับเดี๋ยวก่อนหนึ่ง ขับรถแข่ง อย่าเพิ่งเอาเกมลูกขับรถแข่ง พลายกระซิบ กับนั่งสมาธิ กับเอาความคิดไปใส่คนอื่น กับ คอยจับผิดว่า หรือจับถูกว่าเขาจะคิดอะไรเขาจะเดาอะไรหรืออื่นๆนี่คือ ในสิ่งที่เราปฏิบัติเกือบทุกวัน นะ นะฟังดีนะ อย่าลืมนะ ดูดีๆ นี่คือใช้ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ดูดีๆนะ อะไรก็ได้เพราะศักดิ์ไม่อายหรอก ดูดีๆนะอันนี้อะไรนะ พ่อศักดิ์ลืมแล้ว อะไร อะไรนี่ เอ๊ะวันนั้นพ่อศักดิ์ทดลองอะไรวะ อันนี้นอน นอนโอ้รถแข่งอันนี้นอนอันนี้นอนคนเดียว นอนคนเดียว นอนคนเดียว แต่อยู่ตรงจุดนี้บ้านจำปาดูได้อ่า อันนี้ นอนคนเดียวกับลูกสองคน อ่า นอนคนเดียวกับลูกสองคน อันนี้ดีกว่า นอนคนเดียว ตีนถีบหน้าผากเมีย อันนี้อ่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายอ่ะมา อ่าดูได้ อ่า พอสักลองมาหมดแล้วนะ แบบพายกระซิบหรืออะไรก็ช่างอ่า